สำหรับคลาสของเรานะครับ ซึ่งเปิดเพียงปีละหนึ่งครั้งนะครับ ก็ใครที่ยังติดตามกันอยู่และรอคอยสำหรับคลาสนี้ก็มาแล้วครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครสนใจราคา เดิมของปีนี้ภายในเดือนตุลาเท่านั้นนะครับ ส่วนแคมเปญอื่นๆในช่วงปีนี้สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ของเราเลย
มาดูภาพ week ครับ ภาพ week ภาพ week โอ้โห มันขึ้นจริงขึ้นจังจริงๆนะ เอาจริงๆ ผมก็เล่นจังหวะ follow buy นะครับ เล่นจังหวะ follow buy แต่ว่า โอ้โห ขึ้นตั้งแต่แบบ ยี่สิบธันวาน่ะ ยังไม่พัก เออ ยี่สิบธันวายังไม่พักนะ ก็ ก็เสียวๆอยู่ แต่ถามว่ามันมันกลับหรือยังอ่ะ มันก็ยังไม่กลับ สุดท้ายท้ายสุดในจังหวะเนี้ย อย่างที่ผมบอกว่าไอ้จังหวะตรงเนี้ย ถ้าเกิดจะให้ดูเทรนด์ก็คือสี่ชั่วโมงใช่ไหม เออ สี่ชั่วโมงเนี่ยที่ตั้งฐานมาเนี่ยตั้งแต่ยี่สิบธันวาเนี่ย อ่านผมแวบมาดูสี่ชั่วโมงให้นิดนึง คำถามคือมันกลับตัวหรือยังล่ะ เออ คำถามคือมันกลับตัวหรือยัง มันก็ยังไม่กลับนะ ถูกไหม ถึงแม้ว่าราคาจะเขย่าลงมาลงมาเล่นตรงเนี้ย ก็ยังไม่ได้กลับ เพราะนั้นถามว่าในบริบทของสี่ชั่วโมงการขึ้นมาตั้งแต่เนี่ยยี่สิบธันวาเนี่ย ก็ยังไม่ตกเทรนด์ก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะนั้นถามว่าอ่ะในเมื่อยังไม่ตกเทรนด์ยังไม่หลุดจากจังหวะของ week เองอย่างที่ผมบอกว่าไอเดือนทั้งเดือนเนี่ยก็ลุ้นว่าจะเบรกก็จะหลุดนะ นะครับ เดือนทั้งเดือนก็จะเบรกก็จะหลุด เออ ก็ทั้งเดือนน่ะนะ อ่ะเพราะนั้นถามว่าถ้าถ้าสี่ชั่วโมงยังประคองทรงเอาไว้ได้ เดี๋ยวไปดูรับสี่ชั่วโมงอีกทีนะครับ เพราะนั้นถ้าสี่ชั่วโมงยังประคองรับไว้ได้เนี่ย ผมกำลังมองว่า เอ๊ะ ถ้างั้นเนี่ย มันจะเดินในลักษณะที่แบบไปแล้วไปเลยหรือเปล่า เออ ไปแล้วไปเลยหรือเปล่า แทงต่อเลยไหม อ่ะ นั่นคือสิ่งที่กำลังดูอยู่ กำลังดูอยู่ เพราะถามว่าวีคที่แล้วก็ก็ไม่ได้ส่งมาในลักษณะแบบ เอ้ย ฉันจะกลับตัวนะ ก็ไม่ใช่สัญญาณแบบนั้น นะครับ ก็ไม่ใช่สัญญาณบอกว่าจะกลับตัว เพราะนั้น โดยมุมมองของผมเอง วีคส่งมาแบบนี้ วีคหน้าลุ้นขึ้นต่อ แต่ให้ ให้ ใช้ดีกว่า ใช้คำว่า ใช้ สี่ชั่วโมง นะครับ ใช้ time frame สี่ชั่วโมง เป็น สัญญาณ ถ้าจะไม่สู้แล้ว ถ้าจะเลิกสู้แล้ว เดี๋ยวดูสี่ชั่วโมง ถ้าสี่ชั่วโมงกลับตัวลงอะตัวใครตัวมันอะ ถอยอะ ต้องถอย แต่ถ้าเกิดว่าสี่ชั่วโมงยังประคองราคาไว้ได้ ยังยันราคาไว้ได้ ก็ย่อซื้อเหมือนเดิม นะครับ ก็ลุ้นในสัปดาห์หน้าต่อ แต่ทีนี้สัปดาห์หน้าผมมองอยู่อย่างที่ผมบอกว่า วีคหนึ่งเราส่งมาแบบเนี้ย สัปดาห์หน้าผมมองอยู่สองมุมก็คือจะเป็นโดจิหรือขึ้นต่อในสัปดาห์หน้า ผมมองในมุมนี้ อันนี้จากสัญญาณของแท่งเทียน แต่อย่างที่บอกข้อควรระวังก็คือ overbought แพง อันนี้คือข้อควรระวัง เพราะว่ามันขึ้นมาเจอตรงนี้ เพราะนั้นถามว่าคนเล่นสั้นๆ อย่างที่ผมบอกเหมือนเดิมกลยุทธ์เดิมคนเล่นสั้นสี่ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงยังคงหาจังหวะย่อซื้อได้ในช่วงสัปดาห์หน้า นะครับ แต่ ถ้าเกิดใครถือยาวกว่านี้ ผมว่าจะให้มาบายตรงนี้ไม่ควรนะครับ เพราะนั้นใครเล่นยาวๆไม่ควรนะ ยาวไม่ควร ผมเล่นสั้น จังหวะสั้นมี จังหวะยาวผมยังไม่ได้เข้าเลย ไม้เดย์ผมไม่ได้เข้ามา เป็นเดือนแล้วเนี่ย เออ นะครับ เป็นเดือนแล้วเนี่ยนะ เพราะนั้น ควรใช้จังหวะสั้นๆในการไล่ถามว่าต้องกลัวตกรถไหมอุ้ยขึ้นไปกลัวตกรถก็จะกลัวทำไมอ่ะไม้สั้นไม้สี่ชั่วโมงก็มีไม้หนึ่งชั่วโมงก็มีกล้าเล่นหรือเปล่าล่ะ ถูกไหม เออถ้ามันจะไปเลยก็เอาไม้เล็กไล่แต่ถ้าเกิดว่ามันจะไม่ไป จะติดจะกลับก็ต้องกลับตัวลงมาก่อนนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันกลับตัวได้อันเนี้ยแล้วโดยเฉพาะถ้าเกิดทะลุกลับลงมาต่ำกว่านะครับต่ำกว่า สองพันแปดร้อย อันนี้ระวัง อันนี้ระวัง ถ้าหล่นลงมาต่ำกว่า สองพันแปดร้อย ให้ระวังว่ามันมีโอกาสจะเคลื่อนตัวลงมาสู่รับด้านล่างนะครับแถวแถวสัก สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ นี่น้อยแล้วนะ สองพันหกร้อย อันนี้ให้ระวังมันถ้าเกิดว่ามันไปไม่ได้ แล้วใน pattern ของ week กลับมาเล่นเป็น sideway แบบนี้ มันจะกลับมาลึก จะกลับมาลึก นะครับ ลึกตรงนี้ก็ ขี้หมูขี้หมาก็ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะ นั่นคือลึก ของกรอบ week นะครับ ก็ยังไม่ได้ทำให้เสียทรงขึ้นนะแค่ sideway อาจจะ sideway แล้วก็ อาจจะ sideway กลางปีแล้วก็ดีดขึ้นต่อปลายปี <laughs> ก็ยังเป็นไปได้ถูกไหมเพราะทรงมันก็ยังเป็นขึ้น low ก็ยังสูงขึ้น high ก็สูงขึ้น ถูกไหมเออแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้มันแพงเราก็ไม่ควรไปซื้อ ถูกไหมถ้าเกิดใครเล่น week เนี่ยเดี๋ยวมารอรับข้างล่างตอนนี้ใครเล่น week นะไปรอรับสักนู่นอ่ะ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ สองพันหกร้อยแปดสิบ ค่อยหาจังหวะรับ แต่ถ้าคุณไม่ใช่ week ไม่ได้เล่น week ก็ไม่ต้อง เห็นไหมผมก็ไม่ได้เล่น week ผมเล่น day นะแต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจังหวะแถวเนี้ยสองพันแปดกลับตัวหล่นลงมาได้เดี๋ยวใช้ day ไล่ฝั่งลงไปก่อน ก็น่าจะมีระยะสักประมาณหนึ่งร้อยเหรียญที่จะให้ไล่ได้อยู่ ก็พอเก็บ ถ้ากลับ แต่ถ้าไม่กลับก็อย่างที่ผมบอกตอนนี้สัญญาณกลับก็ยังไม่มีเหมือนกัน นะไอ้นี่คือข้อควรระวังว่ามันจะกลับเฉยๆแต่ว่า สัปดาห์หน้ายังคงรักนะครับผมจะใช้คำว่ารักลุ้นในการขึ้นต่ออย่างแย่ก็ sideway นะครับถ้าเกิดว่า sideway ถ้า sideway สัปดาห์นี้ก็ไปลุ้นขึ้นต่อในช่วงหลัง กลางเดือนไป ก็เป็นครึ่งหลังของเดือนละ ที่จะลุ้นขึ้นต่อ ถามว่าทำไมเดือนนี้ผมยังค่อนข้างที่จะลุ้นว่าจะไปต่อก็อย่างที่ผมบอกว่าเดือนมันส่งมานะครับ จริงๆรับสัญญาณไวไปหน่อยนะขึ้นกันตั้งแต่วีคแรก ผมว่ารับสัญญาณไวไป เดิมทีเนี่ย ผมอะถ้าจำกันได้อะผมมามองว่า จริงๆแล้วอะเดือนส่งมาก็จริงอะแต่ผมกะว่าเดือนวีคหนึ่งอะน่าจะพักลงมาก่อนมาตั้งฐานสัก สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ก่อนนะครับแล้วก็ตั้งฐานตรงนี้แล้วก็ค่อยขึ้นไปแบบเนี้ยผมจะได้ของเต็มๆเลย ก็คือย่อให้จังหวะของเดย์ได้เข้า แต่ไม่ย่อ ย่อแค่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับแค่ สองพันเจ็ดร้อย ไม่ใช่หกสิบ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เออ เจ็ดสิบเอ็ด ต้องบอกว่าเจ็ดสิบเอ็ดเพราะผมรอรับอยู่เจ็ดสิบด้วยมีไม้สี่ชั่วโมงรอรับเจ็ดสิบก็ไม่ได้เข้า ก็ จังหวะยังขาดขาดเกินเกินนิดนึงนะครับจังหวะแบบ วิ่งหน้าหงุดหงิดนิดนึง จังหวะแบบแหมจะได้ก็ไม่ได้ของนะจะไปก็ไม่ไปนะแล้วเดิมทีอะผมมองทรงนี้แต่ถามว่ามันส่งมาตั้งแต่วีคหนึ่งเลยนะครับส่งมาเร็วไปนิดนึง เพราะนั้นก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเกิดจะไซด์เวย์บ้างแล้วค่อยขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดมันจะขึ้นเลยก็ไม่แปลกอีกก็ตั้งแต่ยี่สิบธันวานี่ก็ยังไม่พักเหมือนกัน อาจจะทำทรงนี้ต่อก็ได้ อาจจะไหลไปต่อก็ได้อาจจะไซด์เวย์สักแท่งแล้วก็ไปต่อหรือว่าจะไปต่อเลยก็เป็นไปได้หมด นะครับแต่ต้องบอกว่าภาพเล็กๆควรจะเน้นไปทางย่อซื้อ เสียมากกว่าสำหรับช่วงนี้ นะครับนะเพราะนั้น วีคหน้าลุ้นขึ้นต่อแต่เดี๋ยวตรงไหนจุดไหนคือจุดที่แบบว่าเอ้ยไม่เอานะ หล่นตรงนี้แล้วถอยนะเดี๋ยวไปดูในภาพเล็กๆนะครับ